ห้ามคนเข้า ห้ามอะไรอีก ห้าม20 กิโล
สูง
ใช่ไม่ใช่น้ำหนักใช่ไหม
หนัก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  รถมา รถแต่
พี่เข้าใจไหมเวลาแก๊สเนี่ยแก๊ส NGV มันมี pressure ความดันแรงมากเลยนะโดยเฉพาะเป็นแอ่งใหญ่ๆมันต้องแยกเผา ตรงนั้นน่าจะเป็นตรงกลั่นน้ำมันนะตรงไกลๆอ่ะ
เรื่อง เกี่ยวกับน้ำนะน้ำที่ในบ่อมันซึมลงมาที่นา
อ๋อ
ที่นาเกิดการร้องเรียนอยู่เรื่อยๆรู้แต่ว่าปลามันจะเป็นอะไรอ่ะมันเป็นหัวโตๆแล้วก็ตาย
โอ้โห
นี่นะครับคือระยะห่างของ
ข้าวโพดมันไม่ออกลูกเลย มันไม่มีลูกจะกินเลยแหละ มันแห้งไปหมดเลย ดินเสียด้วย ดินเค็ม
ตอนนี้ เราได้กลิ่นของก๊าซที่ระเหยออกมาในพื้นที่ ทีมงานเริ่มแสบจมูกแล้วก็ คอขึ้นมาเรื่อยๆ
แนวท่อก๊าซ
อันนี้เป็นป้ายแนวท่อก๊าซธรรมชาติความดันสูง
ใช่แนว ใช่ มันจะมีเป็นแนวไปนู่นเลยเนี่ย ฝังอยู่ใต้ดินประมาณ 1 เมตร
ความลึกใช่ไหมครับ
ความลึกประมาณ1 เมตรหรือ1 เมตร 50นี่แหละ
ท่อก๊าซนี้ไปทางไปไหนฮะ
ไปไอ้ภูห้อง
อ๋อ
อุดรธานี
บรรยากาศของวัด ที่นี่คล้ายๆกับวัดปฏิบัติธรรมเป็นวัดป่า สถานที่ค่อนข้างสปายะ มีญาติโยมมาปฏิบัติธรรมเป็นประจำ แต่ปัจจุบันมีพระจำพรรษา อยู่ประจำเพียงหนึ่งรูปก็คือท่านเจ้าอาวาสเท่านั้น
กินอย่างเดียวกันแล้วก็เอาไปทำ
อันนี้ระยะห่างกี่เมตรพี่
ระยะห่างนะครับประมาณสัก30 เมตรนะครับ
30 เมตร
ถึง 50 เมตรนะครับโดยสายตานะครับ
แต่กลิ่นแรงมาก
กินแรงมากครับเหมือนจะอ้วก เนี่ยถ้าสัมภาษณ์ร้านขายของชำ
เดือดร้อนอยู่ช่วงหนึ่งมันเหม็นแห้งก็เลยหมูตายย้อนอยู่
หมูตายเลยบ่ครับผม
ครับหมูตายมันแม่มันผิด
อ๋อ
น้ำนมแม่มันบ่มีน้ำนม
ครับ
มันกระทบแม่อยู่มัน หมูบ่มีน้ำนมบัดลูกมันก็ตายทันแล้วมันบ่ได้กินนมเนาะ
อุ้ยมันก็ตายเบิดคอกเขานั่นแหละครับผมว่านั่น
นั่น <laughs> ล่ะ ตาย14ตัวไปบอกเขาก็บ่วางเด้
14 โตตายเบิดเลย
ครับมันตายเบิดเลย
อ๋อ
แต่นี่ละกระทบมันกระทบเนี่ย แต่ว่ากระทบแตะกินเหม็นนี่ละ
เหม็นแห้งบ่ครับ
เหม็นแห้งจึงเฮาได้กินนี่ละเหม็นแห้งกว่านี้อยู่ปีกายนี่เหม็นแห้งอยู่
แล้วเรื่องระบบทางเดินหายใจพ่อล่ะครับ
ก็มี มีไออยู่
กลิ่นตัวนี้นี่มันเข้าไปนี่จะบีบหัวใจเลย แก๊สเนี่ย
รู้ได้ไงบีบหัวใจ
ก็
เคยได้กลิ่น
หันใจมันไม่คล่องไง
ครับผม
หายใจไม่อิ่มแล้วก็ปวดหัว คือถ้าเราสูดเข้าไปมันเข้าระบบประสาทอะ เวลาจำวัดอะสมัยนั้นมีเป็นกุฏิหลังเล็กๆอยู่ตรงสนามเนี่ย มาจำวัดไม่ได้หรอก ต้องมานอนอยู่กับพื้นดินนะ
ตกลมมันเลยปั่นป่วน กลิ่นมันเลยขึ้นไปตรงนาผมเลยไปผมเอารถไถออกไปว่าจะไปไถนาแล้วก็เกตงานนา ปรับที่นาเลย เข้าไปแล้วมันถูกกิน แล้วผมเลยวินหัวปวดหัวเลยเข้าบ้านเลย สู้ไม่ไหว
ได้คือหนึ่งความเสียหายหนึ่งยางก็ไม่มีน้ำมีน้ำยางมันอ้อยก็ไม่มีน้ำหวาน แล้วมันก็ไม่มีหัว แล้วต่อไปข้างหน้า พวกเราก็จะเดือดร้อนมันจะร้อนมันจะอะไร ความกระทบกระเทือนความดังความ
สิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะอันตรายกับลูกกับหลานไปข้างหน้า ไม่ใช่ว่า มันแค่วันเดียวของวันมันก็อันตรายแล้วลูก
มันความร้อน
หลวงย่าไม่เอา
คือเดี๋ยวนี้บอกว่าเอา
ไม่เอาเลยค่ะไม่เอาเลยลูก โดยใดๆไม่เอาทั้งนั้น จะได้กี่ล้านกี่แสนอะไร มันก็ไม่คุ้มไม่คุ้มกับชีวิตของลูกของหลานในวันข้างหน้า
แผ่นดินไหวแผ่นดินซุบคือประเทศเขาลงยา
ไม่ได้เลยลูกไม่ได้อันตราย พูดก็พูดเอาชีวิตเป็นเดิมพันเลย
นาข้าวมีปัญหาไหมครับ
มีสิลูกมันจะรีบจะอะไรมันไม่ได้กินเลยล่ะ
ทุกอย่างล่ะค่ะ
มันทุกอย่างเลยชีวิตมนุษย์เนี่ย ทำไมเราจะเห็นแค่เงินแค่นี้
ต่อไปแผ่นดินกะทิไว้ต่อไปกะทิ
มันเป็นล้านล้าน10 ล้าน20 ล้านมันก็ไม่คุ้ม
หมดคือมันร้อนไงมันพุ่งขึ้นไปใช่ไหมมันก็ร้อนอากาศมันก็ร้อน
ตอนช่วงเขาเผากาเห็นใช่ไหมฮะทดลอง
เห็นประจำทุกวันมันจะลูกไฟสูงเลย
แล้วอากาศตอนนั้นเป็นไงบ้างฮะ
โอ้อากาศร้อนมากเลย
ช่วงระบบทางเดินหายใจฮะ
หายใจก็มันก็
ภูมิแพ้โรคภูมิแพ้
ใช่โรคภูมิแพ้คนก็เกิดขึ้นเยอะมันจะเป็นเม็ดเป็นผื่นเป็นอะไรคนก็เป็น โรคภูมิแพ้เยอะ
เป็นกันเยอะไหมครับ
เป็นเยอะค่ะ ขนาดที่บ้านเรานี่มันหลาย
กิโล
หลายกิโลอยู่นะ
อ๋อห่างประมาณกี่กิโลฮะ
ประมาณ6 โลมั้ง
โอ้
6 โล
6 กิโล
มันต้องเยอะกว่านั้นเด้เพราะว่ามันอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
บนภูเขาแต่นาคำน้อยรับผลกระทบมาก
ประมาณ10ได้แล้วเนี่ย
นา
คำน้อยรับผลกระทบมากเลยตำบล น้องใหญ่นะ
กำลังเก็บเกี่ยวเขาพอดี เขากำลังที่ออกช่อออกยังพอดีไหม นี่มันมีบัดนี้ว่า เขาว่าเผา อยู่เขาที่เผาอยู่เดือนหนึ่ง เลย เผาได้15 มื้อ ผลกระทบอยู่ข้างในผลยางเขาบ่ออก
บ่ออกน้ำเลย
บ่ออกน้ำเลยยางบ่ออก
ยางบ่ออก
ครับบัดนี้เขาก็มีอาการที่ถอกบ่ ถอกบ่ซอดบ่สมบูรณ์ออกค่าล่วง มันก็เลยเป็นการนั่นก็เลย มาคำนวณเมืองแล้วกูปีนมาเป็น มันเพิ่งมาเป็นปีนี้ ทุกปีมันก็คือกันแล้งคือกันช่วงระยะ 3-4 ปีผ่านมา มันก็บ่ถึงขนาดแบบว่า บ่ได้เกี่ยวเรื่องสินะพลังงานถึงว่ามันลงเร็วผิดสังเกตแห้งมัดน้ำบ่อน้ำหยังที่เขาเจาะขุดไป สาสบกสา หมอดินสาหยังแห้งมัดเลย
มี5 กิโลนี่นะ
ครับ
ยับจาก5 กิโลไปมีผลบ่
มีครับในหนองใหญ่ๆอยู่หั่นเห็นบ่หนองแค่เขาเอิ้นหนองแค่
กิโล10 กิโลบ่ถึงบ่
ที่ประมาณจัก15 กิโล
15 กิโล
ครับ
แห้งคือกัน
ครับแห้งหมดเลยเดี๋ยวนี้แห้งเรียบเลยบ่อน้ำบ่แม่นบ่ครับบ่แม่นบ่ได้น้อยดิระดับ อำเภอใส่อยู่3 อำเภอพุ่นนี่น่ะ หนองน่ะ
แหล่งน้ำใส่3 อำเภอแห้งเลย
ครับแห้งเลย